ครับสวัสดีครับเพื่อนครับเจอกับหนุ่มน้ำมนต์คนบ้านนาคนเดิมครับเพื่อนครับวันนี้ผมพาเพื่อนๆมา ชมอีกหนึ่งรุ่นที่มี เขาเรียกว่าความต้องการของลูกค้าเยอะเลยก็คือเจ้าตัว Toyota Hilux Revo Z Edition 4 ประตูเกียร์ออโต้ครับเพื่อนๆครับ ผมเพิ่งเห็นใน report ว่ารถคันนี้ขายได้แล้ว ปี 20 เป็นหน้า Rocco แล้วนะเพื่อนๆหน้าใหม่ปี 20 ไมล์120,000ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้มาผมพาดู เพื่อนๆ จะบอกเลยว่ารถคันนี้สวยมากนะครับ ดูใครหาเกียร์ออโต้4ประตูตัวเตี้ย ขายแล้วครับ ราคา 499,000 บาทเพื่อน ไมล์120,000นะ รถใหม่กริบเลย สภาพสวยครับเพื่อนๆ พอดีจอดอยู่ใต้ต้นไทรหน้าโกดังเพื่อนๆนี่คือเกียร์ออโต้นะ เกียร์ออโต้นะครับใครหาอยู่ รีบทักมานะครับมีคันเดียวเลยสีขาว ขาย499นะราคา 449,000 บาท เป็นเบาะหนังนะครับ ไม่ใช่เป็นเบาะผ้านะครับเป็นเบาะผ้าแล้วก็เป็น พวกใยสังเคราะห์มันจะไม่เก็บกลิ่นนะเพื่อนนะ เนี่ยมีแคลรี่บอยพร้อม นี่อยู่ข้างๆศาลตายายเลยนี่ปกติผมก็มาไหว้ทุกวันผมไม่แน่ใจว่าคันนี้เขาขายไหม พอเมื่อเช้านี้ประกาศออกมาให้ขายได้ก็ รีบมารีวิวให้เพื่อนๆเลยนี่มีกล้องไม่ใช่กระจกส่องด้านหลังด้วยของแคลรี่บอย เนี่ยเพื่อน liner ยังใหม่กริบอยู่เลยครับ ประกาศขายแล้วครับก็คือ 499,000 บาท เจ้าตัว Z Edition 4 ประตูตัวเตี้ย ใครหาอยู่โทรมาได้เลย 0830105050 จะได้เอาไปใช้งานเพื่อนรถสวยจริงครับ ไม่วิ่ง120,000กระจกมองข้างนี่โดนเบียด แต่นี่เราเปลี่ยนให้นะครับฝาครอบกระจกมองข้างนะ โดนเบียดที่น่าจะที่นี่แหละหน้าโกดังนี่แหละ เพราะรถมันเยอะ โอเคเพื่อนๆดู นี่มีแป้นเบรกแบบ ทรงสปอร์ตให้ด้วยนะ เดี๋ยวไปดูคันหน้ากัน ตอนแรกผมรออยู่ว่าเอ๊ะ รถคันนี้ทำไมจอด แล้วไม่มี report มาโอ้โหเพื่อน ดูน็อตเลยครับ น็อตไม่ขยับ คานเดิม คานเดิมๆเลยครับเห็นไหมเพจสวยๆเลยหมุดเดิม โอ้โห จอดอยู่อย่างนี้ ผมก็ว่าอยู่ทำไมไม่ประกาศขาย เมื่อเช้าเขาประกาศมาเรียบร้อยนะเพื่อนก็คือขายนะครับราคา 499,000 บาทมาเอาไปขับเลย ซื้อเงินสดไม่มีแวตเพื่อนๆนะซื้อผ่อนก็ผ่อนได้ปกติเลยนะครับโอเคใครสนใจโทรมานะครับ0830105050หนุ่มน้ำมนต์รอรับสายอยู่ ไปแล้วสวัสดีครับ